ต่าย สายธารงานเข้า ชาวเน็ตตำหนิแรงหลังคุณแม่ป่วยหนัก สืบเนื่องจากเหตุการณ์บีบหัวใจของคนเป็นลูก อดีตนางเอกชื่อดังต่าย สายธารนิยมการ หลังรู้ว่าคุณแม่ของตัวเองตรวจพบมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้าย และรักษาตัวในโรงพยาบาลมาสักพักแล้ว พร้อมบอกว่าตอนนี้ทำได้แค่ประคองอาการและรักษาตามอาการค่ะ ตัวต่ายเองไม่ได้กลับไปหาคุณแม่มาสองปีแล้ว เพราะสถานการณ์โควิด ต่ายคุยกับคุณหมอว่าอยากให้รักษาให้เต็มที่งานนี้ก็ไม่พ้นเจอดราม่าเรื่องการไม่ดูแลคุณแม่ จนกระทั่งเธอต้องออกมาชี้แจงอีกครั้งว่า ใจร่มๆค่ะทุกคน นี่แม่ต่ายค่ะ ทุกวันนี้เราเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง และไม่เคยเอาเรื่องครอบครัวตัวเอง ต้องมาโพสต์ระบาย เพราะมันไม่ได้ช่วยทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น ตัวเองอยู่คนเดียวมาตลอด ไปไล่ดูไทม์ไลน์นะคะ ต่ายกลับบ้านแทบทุกปี แต่มีช่วงสองปีที่ถ่ายละคร และมีวิกฤตของโควิด ทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพ ตอนนั้นมันหนักมาก สนามบินปิด และมีคลัสเตอร์แถวบ้าน แม่บอก ต่ายอย่าเพิ่งกลับ เพราะเราเป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกัน และพื้นที่สีแดงมาเจอกันคือเสี่ยงมาก ในการที่จะเอาเชื้อมาแพร่ให้ เพื่อนอยู่ใกล้แค่ไม่กี่ก้าวก็ยังไม่กล้าไปเยี่ยมแม่ต่ายเลย ใจเย็นๆนะคะ ครอบครัวต่าย แม่และลูกสาวเข้าใจกันดีค่ะ ต่ายต้องทำงานเพื่อหาเงินส่งให้ครอบครัว ถ้าไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลและรักษาแม่ เราเป็นกู้ภัยรู้ดีว่าควรทำตัวอย่างไร โทรคุยกับแม่ตลอด และตอนนั้นแม่ยังไม่มีอาการป่วย แต่ก็มีโรคประจำตัว คือความดันเบาหวานและโรคหัวใจ แม่เพิ่งมาทรุดและเพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งที่ตับเมื่อไม่กี่วันนี้เอง อีกอย่างโปรดเข้าใจด้วยนะคะ กฎของโรงพยาบาลห้ามเยี่ยมเด็ดขาดค่ะ เพราะเป็นการเสี่ยงเอาเชื้อไปติดผู้ป่วย มันจะทำให้แม่แย่ลงไปอีก ต่ายโทรคุยกับคุณหมอตลอด และกำลังจะกลับไปไม่กี่วันนี้ ตัวเองก็ตรวจเจอเนื้องอกในช่องท้อง และเจอก้อนเนื้อเล็กๆใต้ราวนม ซึ่งนัดขูดมดลูกอาทิตย์หน้า หลังจากลงพื้นที่วันศุกร์นี้ แล้วตรวจโควิดเสร็จจะขึ้นไปเชียงใหม่ คำว่าให้คนอื่นเลี้ยง ขอโทษนะคะ นั่นบ้านต่ายค่ะ ลูกสาวกับแม่ค่ะ และมีน้องที่เป็นผู้ชายพยาบาลมาดูแล เราโทรคุยกันแทบทุกวัน แม่ใครๆก็รัก ไม่ให้กำลังใจก็อย่ามาซ้ำเติมนะคะ ไม่อยู่ตรงจุดนั้นคุณไม่รู้หรอก ได้โปรดอย่าคิดแทนต่ายค่ะ ใจเขาใจเรานะคะ ขอบคุณ ส่วนที่บอกว่าสร้างภาพใจบุญ ใช่ค่ะ ต่ายพูดอยู่เสมอว่า ถ้ามันเป็นภาพที่ดีก็จะสร้างต่อไป เมื่อมีเวลาว่าง ย้อนกลับไปถามตัวเองบ้างนะคะว่าทำอะไรให้กับสังคมบ้าง นอกจากคอยซ้ำเติมคนอื่น ล่าสุดนี้ที่คุยกับคุณหมอก็คือ คุณหมอบอกว่าถ้ามาจากพื้นที่อื่น ตอนนี้ห้ามเยี่ยม แม้แต่ลูกสาวที่อยู่ที่นั่นยังเข้าเยี่ยมไม่ได้เลย ถ้ากลับไปตอนนี้ก็ต้องกักตัว มันมีประโยชน์อะไรคะ ทุกวันนี้ต่ายไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้ใครฟังว่าทำอะไรบ้าง ในขณะที่พวกคุณนอนหลับ ต่ายกับทีมงานยังคงวางแผนเรื่องงานกันอยู่ ต่ายเอาเวลาตรงนี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ช่วยคนอื่น มันผิดตรงไหน เพราะต่ายก็เข้าไปเยี่ยมแม่ไม่ได้ บางทีคนที่ต่ายช่วยอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นญาติของคุณก็ได้ เอาเถอะค่ะ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ต่ายเป็นกู้ภัยมา ยี่สิบ ปี อยู่กับความเป็นความตายมาตลอด รู้ว่าควรทำอะไร เราไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว อยากรู้อะไรก่อนจะเขียนอะไรลงไปมาถามต่ายได้ค่ะ ยินดีตอบ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันดีกว่านะคะ ใจเขาใจเรา การที่เราไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น เราไม่ควรทำให้มันแย่ลงค่ะ เมตตากันเยอะๆ และควรยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น สังคมเราจะได้น่าอยู่ หน้าที่เรื่องส่วนตัวโตพอที่จะแยกแยะได้ค่ะ พร้อมกับเสริมอีกว่าโควิดไม่ได้ห้ามให้ใครเจอกัน แต่สามัญสำนึกคุณต้องมีค่ะ บางคนอยู่ในพื้นที่เสี่ยง และมั่นใจว่าตรวจแล้วฉีดวัคซีนแล้วดูข่าวไหมคะ สรุปเอาเชื้อไปติดคนในครอบครัวแล้วเสียชีวิต แต่จะคิดว่าที่คุณเขียนมาคือความหวังดี แต่ควรใช้ประโยคให้มันถูกต้อง ไม่ได้โกรธนะคะ แค่อยากปรับทัศนคติ และอยากให้คุณมี mindset ที่ดี สังคมเราจะได้อยู่แบบไม่ซ้ำเติมใครค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com